กล่าวจากคนดูคุณก็อยู่ช่อง MegaFirst นะครับ ก็อยู่ช่วงรายการที่พวกคุณชอบดูมากที่สุดคือ พูดคุยตัวละครนั่นเอง ผมขออธิบายกับคนดูหน้าใหม่ๆครับ คือคลิปพูดคุยตัวละครมัน ไม่ใช่คลิปเล่าประวัติหรือทำประวัตินะครับ แต่มันคือพูดคุยตัวละครกันเล่นๆแบบ เฮฮาปาร์ตี้แบบคือพูดคุยตัวละครเฉยๆแบบเหมือนบ่นตัวละครนั่นน่ะ ก็คุณก็เห็นหน้าปกคลิปแล้วว่าวันนี้จะคุยกับตัวละครอะไร เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ หล่อเท่ทั้งในหนังทั้งของเล่น และท่าเต้นสุดเฟี้ยวกับฉากตายที่น่าอนาจใจเหลือเกิน ชื่อของเขาคือ
Be free at last! Thank Megatron, I'm free at last!
เราต้องขอบคุณชายคนนี้ครับ ไมเคิลเบย์ ผู้ที่ทำหนังอะไรก็ช่าง แม่งต้องระเบิด ตุ้มตามตุ้มตามเผากระท่อม เละตุ้มเป๊ะ เละเป็นขี้ครับขี้ยิ่งเละแล้วยิ่งเละยิ่งกว่าขี้ก่อนจะนอกเรื่องมากกว่านี้ นี่กว่าหนังอินเดียพอจบกัน ต้องขอบคุณชายคนนี้ครับไมเคิลเบย์ ที่ทำจักรวาลทรานส์ฟอร์เมอร์ได้1 2 3 ดีตกม้าตายที่4 5นั่นเองครับ แล้วก็เป็นคนที่ทำให้เกิด ตัวละครมิราจจากสีน้ำเงินที่เหมือนยุค G1 กลายเป็น รถลัมโบกินี่สีแดงเขาก็เปลี่ยนชื่อใหม่ และมีความเป็นเหมือนนินจา นั่นแหละผู้ที่ทำให้ตัวละครเสียดายเสียดายมากๆตอนนี้เขาก็ อย่างที่เราเห็นกันคือตัวละคร Nitro Zeus นั่นเองครับ เขาได้ทำการสร้างเจ้า Nitro Zeus แทนที่ช็อคเวฟ หน้าตา Nitro Zeus จะคล้ายๆกับ ช็อคเวฟส่วนตัวจะคล้ายๆเหมือนตัวละคร ที่เป็นหุ่นที่มนุษย์สร้างในภาค4ใช่จะมีความส่วนตัวจะ ส่วนลำตัวจะมีความคล้ายเหมือนหุ่นในภาค4ที่เป็นตัวร้าย ที่กาวตอนได้ปลุกขึ้นมา ส่วนหัวก็คือช็อคเวฟ ผมคิดว่าตัวละคร Nitro Zeus มาแทนที่สตาร์สครีมอ่ะ เพราะมันจะมีฉากที่เมกาทอน ถือหัวอยู่แล้วก็ ได้ยินเสียง Nitro Zeus มันพูดมันบ่นอะไรสักอย่างของมันนั่นแหละน่าดูในหนังภาคไทย นะ ซึ่ง ส่วนตัวผมว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบนะ แต่อันดับหนึ่งในฝั่ง Decepticon ผมชอบมากสุดใน ภาค The Last Knight คือบาริเคดนั่นเอง รถตำรวจที่โคตรหล่อเท่โคตรเฟี้ยว แล้วก็ขี้ขลาดด้วยใช่ ส่วน Nitro Zeus ก็ นั่นแหละเราเห็นฉาก ที่มันที่สุดในเรื่องก็คือตอนอยู่ไซเบอร์ตอนเอง ตอนที่มันรบกันไซเบอร์ตอน พี่แกก็ รบกับ ท่านเมกาทอนคือยืนข้างกับท่านลอร์ดเมกาทอน แล้วก็คงจะรู้ชะตากรรมชีวิตของ Nitro Zeus เราลืมอะไรไม่ได้ก็คือการพูดเกี่ยวกับของเล่นเอง ซึ่งของเล่นของ Nitro Zeus กับในหนังถ้าถามว่าอันไหนเท่กว่าผมพูดได้คำเดียวก็คือ ของเล่นใช่ ของเล่นมันดูเท่กว่าในหนังนะ ก็จะแตกต่างที่หน้าตากับ ไม่รู้จุดตรงไหนมันแตกต่างบ้างอ่ะก็ สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้ ถ้าเกิดข้อมูลมันผิดพลาดก็สามารถ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เหมือนกันหรือจะอธิบายก็คอมเมนต์ได้เหมือนกัน แต่พวกคุณ เอาคลิปนี้มันไม่ใช่คลิปประวัติมันคือคลิปพูดคุยตัวละครแล้วก็บ่นด้วยใช่ อ่ะเข้าเรื่อง ทำไมถึงผมชอบของเล่นกว่า เพราะดีไซน์มันค่อนข้างหล่อเท่และเฟี้ยวเงาะ มากๆแต่อยากให้มีแบบเหมือนเป็นลาย ตัวอักษรเหมือนในหนังเหมือนอะไรติดอ่างเว้ยเหมือนในหนังอะมากกว่า อันนั้นจะดูแบบ เหมือนผู้ชายสัตว์ เป็นตัวอักษรอังกฤษอะ นั่นแหละ นี่ก็ไม่รู้จะพูดถึงอะไรกับ Nitro Zeus แล้วก็ ลืมบอกไปในยุค G1 Nitro Zeus มันไม่มีนะคือมันเป็นตัวละครใหม่เลยนะ ในยุค G1 มันไม่มี Beast Wars มันก็ไม่มีเขาคือตัวละคร ใหม่ในหนังเลย ก็อยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับทุกคน ถ้าผมพูดผิดหรือพูดอะไรผิดพลาดไปหรือติดอ่างหรือพูดไม่ชัดก็ขอโทษนะครับ คลิปหน้าก็เหลืออีก2ตัวแล้วคือโมฮอคกับ เดดบอทนั่นเองครับก็คือจะเอา2ตัวเนี้ย ทำคลิปเดียวไปเลยทีเดียวจะจบไปซะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็ จะจบคลิปหน้าจะเป็นคลิปสุดท้าย พูดคุย Transformer ตัวร้ายในภาค 5 ผมจะตั้งชื่อไอ้พวกนี้ว่า The Suicide Squad เพราะแม่งโคตรเหมือนในตอนฉายมันก็ทอนเรียกชื่อแต่ละตัวออกมา ก็จบแล้วก็คลิปนี้ก็เจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย
Baby, free at last! Thank Megatron, I'm free at last!